ฆ่าสัตว์ลดน้อยลงนะ อย่างนี้สัตว์ก็ตายน้อยลงนะเนี่ยอาตมาเลิกทานเนื้อสัตว์มา40 กว่าปีแล้วนะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะตอนนี้นะบางคนบอกว่าเอ๊ะท่านนี่ ไม่เห็นแก่เลยอยู่เหมือนเดิมอาตมาก็แก่อยู่นะ อายุเท่าไหร่โยมว่าบางคนทายอาตมาผิดเหมือนกันนะ บอกว่าอายุท่านประมาณ50-60 ปี ก็บอกว่างั้นนะแต่อาตมาตอนนี้อายุ70เท่าไหร่แล้ว76 ปีแล้วนะ76ย่างเข้า77แล้วนะ ถือว่าถ้าอาตมายัง กินเนื้อสัตว์อยู่อาตมาตายไปแล้วเพื่อนของอาตมาตายหมดแล้วนะ มีเพื่อนคนหนึ่งนะ กินเนื้อดิบเข้าไปกินเหล้าเมาแล้วกินเนื้อดิบเข้าไปนะเนื้อดิบเข้าไปติดคอตายตอนนั้นเลยนะอายุแค่30 ปี แต่ตอนนั้นอาตมาก็ไม่ได้คิดอะไรนะเพราะว่ามันบาป แต่ไม่คิดเมื่อมาศึกษาธรรมะแล้วจึงเห็นว่าโอ้ การที่เราไปทำบาปเราโดยไม่รู้สึกตัวเนี่ยนะทำให้สุขภาพเราก็ เสื่อมและก็เสียด้วยนะฉะนั้นใครยังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง เลิกกินเนื้อสัตว์ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะวันนี้เขามาเลี้ยงอาหารเจอาหารมังสวิรัติเนี่ยนะเราหัดกินดูว่าอาหารมังสวิรัติมันอร่อยยังไงแล้วเราจะกินได้ยังไงนะเราก็หาวิธีทางกินถ้าเรารู้แล้วเราปฏิบัติเลยเนี่ยสุขภาพเราจะดีนะอย่างโยมแม่อาตมานี่นะอาตมาดึงมาเลิกสิ่งเสพติดทั้งหลาย แกติดทุกอย่างแล้วนะสูบบุหรี่ก็สูบกินเหล้าก็กินกินเนื้อสัตว์ก็กินกิน เนื้อสัตว์กินดิบๆด้วยนะทำลาบทำลู่ทำซกเล็กทำอะไรนะ แล้วก็สูบบุหรี่เคี้ยวหมากมีหมดเลยนะอาตมาคิดว่าจะโปรดโยมแม่ยังไงเนาะจะให้เลิกไอ้พวกนี้นะแกบอกว่าแกเลิกไม่ได้หรอกนะแกต้อง กินต้องอยู่ อาตมาก็เลยบอกว่า โยมแม่ยังมีชีวิตอยู่กับลูกหลานนานไหม อยากมีชีวิตอยู่ถ้าโยมแม่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย โยมแม่ต้องเลิกนะเลิกกินเหล้า เลิกสูบบุหรี่เลิกเคี้ยวหมากแกบอกว่าไม่ได้หรอก เลิกกินเนื้อสัตว์ยิ่งเนื้อสัตว์แล้วไม่ได้เลยแกบอกว่ามันคนเลิกกินเนื้อสัตว์มันจะมีแรงที่ไหนล่ะนะ ก็พอดีอาตมาก็พยายามดึงแกเข้ามาวัดนะคอยลดคอยละ แต่ละอย่างแต่ละอย่างมา แกก็เลิกได้แล้วนะเลิกได้ทุกอย่างเลย แล้วสุขภาพแกก็ดีแล้วก็อายุยืนต่อไปอีกนะ จน85 ปีนะ85 ปีครบอายุ ก็ตายนะ ก็คิดว่าก็อยู่ได้ถ้าแกไม่เลิกกินเนื้อสัตว์เนี่ยแกจะตายแต่อายุ60หรือ70กว่าปีเนี่ยตายแล้วนะ ฉะนั้นใครมียังมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พยายามนะเลิกลดละมาให้ได้อย่างน้อยก็ เราทำบุญให้กับตัวเองคือเราให้อภัยสัตว์ทุกอย่างเราไม่ฆ่าเราไม่กินสุขภาพเราก็ดีอย่างนี้นะ ถือว่าวันนี้ได้มาฟังธรรมะหลายอย่างเนาะ สุดท้าย จะให้ คาถาอะไรอาตมามีกรมีคาถาเยอะแยะนะ มีกรคาถาเศรษฐี คาถาเศรษฐีมีกร อะไรนะก็บอกว่าใครชอบเล่นหวยบ้างใครเคยเล่นหวยเคยถูกหวยบ้างยกมือขึ้นมีไหมเนี่ย ไม่มีนะคนเฒ่าคนแก่ใครยังเล่นหวยอยู่นะอาตมาแล้วเคยให้หวยคนถูกทุกงวดแล้วนะ มีโยมเขาเคยมาขอหวยอาตมา บอกว่าอาตมาก็ถามเขาก่อนบอกว่าโยม โยมอยากถูกหวยไหมอยากถูกหวย โยมทำงานอะไรทำงานขายของ ในตลาดเนี่ย ขายของได้วันละเท่าไหร่ วันละ500นะบางวันก็400 500เนี่ยนะแล้วโยมซื้อหวยงวดละเท่าไหร่ งวดละ1,000นะบางทีก็ 2,000 โอ้อาตมาคิดว่าถ้าโยมเนี่ย ขายของได้วันละ500นะ400 500แล้วซื้อหวยงวดละ 2,000 3,000 มันไม่เหลือหรอก แต่โยมอยากถูกหวยไหมอาตมาจะให้ถูกจริงๆนะให้ถูกทุกงวดเลย บอกว่าอยากถูกจะทำยังไงแต่โยมจะทำตามอาตมาได้ไหมล่ะ ถ้าไหนทำตามได้ก็ทำเหมือนกันนะอาตมาก็เลยบอกว่าโยมขายของได้นะวันละ500 400เลยนะ แล้วงวดหน้าเนี่ยโยมไม่ซื้อหวยเลยเนี่ย ไอ้เงินที่ขายของเนี่ยมันก็เหลือนะ โยมทำได้ไหมล่ะ เขาก็เพราะว่าคิดดูก่อน <laughs> คิดดูก่อนอ้าวถ้าโยมเลิกได้เนี่ยโยมจะถูกหวยทุกงวดเลยนะขายของได้ทุกวันวันละ400วันละ500แล้วเงินเหลือทุกบาททุกสตางค์นะมันไม่เสียไปซื้อหวยงวดละ1,000 2,000ไม่ไหวแล้ว แกก็บอกว่าเอ๊ะมันทำได้หรือเปล่านั้นทำได้นะลองดู แกก็พยายามปฏิบัติก็ลองดูนะแกก็เงินเหลือจริงๆนะแต่ก่อนนะไม่เหลือเลยนะ อันนี้แหละคือว่าเขาบอกว่า อยากมีเงินให้ทำมาค้าขาย อยากฉิบหายให้เล่นหวย อยากรวยให้ทำนาสวนผสมอยากมีคนชมให้ถือศีลอยากมีอยู่มีกินให้ปลูกผักพืชและไม้ผล อยากมีความอดทนให้เดินทางไกลอยากมีหัวคิดไวให้ใช้สมองอยากมีพี่มีน้องให้แจกของเพื่อนบ้าน อยากมีบริวารให้แจกทานทั่วไป อยากมีชีวิตทันสมัยให้เลิกเหล้าหมากพลูบุหรี่ยาม้ายายีนะ ฉะนั้นเนี่ยใครติดหมากพลูบุหรี่ติดอะไรเนี่ยเลิกออกมา อยากเป็นเศรษฐีให้ขยันและประหยัด ทุกวันนี้ทำงานขยันแต่ไม่รู้จักประหยัดเป็นเศรษฐีไม่ได้นะ อยากเป็นคนซื่อสัตย์อย่าหลอกตัวเองโดยมากพวกเราเนี่ย หลอกตัวเองนะ อยากเป็นนักเลงให้ตีหัวหมาด่าแม่เจ๊กอยากเป็นเด็กเล็กให้กินไอติมนะใครชอบกินไอติมบ้างนะอยากเป็นคนยิ้มอย่าขี้โกรธเขาว่า อยากมีความรุ่งโรจน์ให้มันศึกษา อยากพัฒนาสังคมให้พัฒนาตัวเองก่อน ฉะนั้นเนี่ยพวกเราพัฒนาไปแล้วพัฒนาสังคมนะแต่ตัวเองนะไม่เคยพัฒนาเลยนะฉะนั้นตัวเองนะควรพัฒนาก่อนนะค่อยพัฒนาสังคมทีหลังก็ได้นะถ้าตัวเองพัฒนาดีแล้วสังคมก็ดีเราเป็นคนดีคนหนึ่งนะสังคมเห็นว่าเราเป็นคนดีเขาก็มาทำตามเราเขาก็เป็นคนดีเหมือนเรานะมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆนะ อันนี้แล้วว่าพัฒนาตัวเองนะ อย่าพัฒนาตัวเองให้พัฒนาตัวเองอะไรพัฒนาคนอื่น อะไรถึงไหนอยากพัฒนา อยากเป็นคน ซื่อสัตย์อย่าหลอกตัวเองอยากเป็นนักเลงตีหัวหมาเจ๊กด่าแม่เจ๊กอยากเป็นเด็กเล็กให้กินไอติมอยากเป็นคนยิ้มอย่าขี้โกรธอยากมีความรุ่งโรจน์ให้มันศึกษาอยากพัฒนาสังคมพัฒนาตัวเองก่อนอยากมีความร้อนให้ออกกำลังกายอยากเป็นเจ้านายให้ขยันและซื่อสัตย์อยากเป็นคนจรจัดให้เที่ยวไปเรื่อยๆอยากเป็นคนโป๊เปลือยให้ไปประกวดนางงามอยากมีผู้ติดตามให้เป็นนายกไม่อยากสกปรกให้ปัดกวาดเช็ดถูอยากมีความรู้ให้อ่านตำราอยากมีเวลาให้รีบทำงานอยากมีบ้านหลังใหญ่ให้เป็นคนรับใช้อยากรู้จิตใจให้คบกันนานๆอยากมีปฏิภาณให้ใช้หัวคิด อยากมีฤทธิ์ให้เรียนคอมพิวเตอร์ อยากมีเพื่อนเกลอให้ช่วยเหลือสังคม อยากมีการล่มจมให้เลี้ยงกุ้งกุลาดำไม่รู้ว่าใครยังเลี้ยงอยู่หรือเปล่าไม่รู้นะ อยากมีความทรงจำให้ทบทวนบ่อยๆ อยากเป็นนายร้อยให้เรียนเตรียมทหาร อยากรู้เรื่องชาวบ้านให้พักอยู่ร่วมกัน อยากเป็นคนสำคัญให้เป็นชาวนาทางใต้ไม่ค่อยเป็นชาวนาเท่าไหร่นะถ้าเป็นคนเป็นชาวนาเนี่ยโอ้ปลูกข้าวกินเองเนี่ยดีนะ อยากเป็นคนเสียเวลา ไม่อยากเป็นคนเสียเวลาให้ทำงานทุกอย่างอยากเก็บสตังค์ให้หยอดกระปุกออมสินหรือฝากธนาคารอยากมีลูกหลานให้เลี้ยงเด็กกำพร้า ตอนนี้จำไม่ได้นะจำได้บอกว่าอยากขึ้นเครื่องบินให้ขายนาไปซาอุอาระเบียอยากเสียลูกเสียเมียให้ไปนานๆกลับมาบ้านเมียมีผัวใหม่ไม่อยากเป็นอะไรเราต้องเป็นไทยของตัวเอง ฉะนั้นคนเราเนี่ยต้องเป็นไทยของตัวเองโดยมาก คนเราเนี่ยเป็นทาสนะเป็นทาสตัวเองไม่ค่อยเป็นไทยเท่าไหร่ละ เป็นทาสอ่ะสุดท้าย ให้คาถากันผีนะคาถากันผีก็บอกว่า ว่าตามก็ได้นะ หวยโบกไพ่ไฮโล เหล้าหมากพลูบุหรี่ ละครหนังดนตรี ยาม้ายาอี เป็นผีกินคน ทำให้ยากจน พาคนเหลวไหล ทรัพย์สินฉิบหาย ร่างกายเป็นภัย ถ้าใครเลิกได้ จะร่ำรวยเอ่ย เอาธรรมะวันนี้ก็เอาแค่นี้ขอให้หวัง
เดี๋ยวเขาจะโฆษณาค่ายหมอเขียวหน่อยนะโฆษณาหน่อย เรื่องสุขภาพ
พวกเราก็ มี
ค่ะเจริญธรรมค่ะพี่น้องทุกท่านค่ะ พี่น้องเรามีใครเจ็บป่วยไม่สบายบ้างไหมคะความดันเบาหวานปวดเมื่อยตามตัวปวดหัวมีไหมคะในนี้มีวันนี้นะคะ ทีมแพทย์วิถีธรรมจิตอาสานะคะโดยทีมของคุณหมอเขียวใจเพชรกล้าจน มาที่นี่นะคะถ้าพี่น้องอยากจะเรียนรู้การดูแลสุขภาพว่าเราจะดูแลสุขภาพอย่างไรที่ลดการใช้ยา โดยใช้พึ่งตัวเองมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะปวดหัวทำอย่างไรความดันทำยังไงเบาหวานเราจะกินอยู่ยังไงเพื่อที่จะให้เราลดการใช้ยาเพื่อที่จะไม่ต้องไปทำร้ายตับและไตเรานะคะจะได้มีความผาสุกอย่างยั่งยืนเพราะทุกวันเวลาเราไปรอหมอที่โรงพยาบาลเป็นวันใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาสอนให้เรารักษาตัวเองและตรวจร่างกายตัวเองว่าเราควรจะกินอะไรที่จะเข้าไปรักษาสิ่งที่เรากินอยู่ทุกวันนี้มันทำร้ายเราหรือมันช่วยเรากันแน่นะคะโดยใช้สิ่งที่ท่านมีอยู่ในรอบตัวท่านนี่แหละนะคะเดี๋ยวให้ท่านทานอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตรงนี้นะคะท่านใดเจ็บป่วยหรือมีพี่น้องใดที่เจ็บป่วยที่อยู่รอบๆถ้าอยากพามาสอบถามเรายินดีจะตอบคำถามท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็ ให้ทานอาหารกันก่อนเดี๋ยวเรามาเรียนรู้เรื่องสุขภาพพึ่งตนกันนะคะขอบคุณค่ะ
เอาเลยข้างหลังลุกแล้วก็ค่อยทยอยออกไปที่โรงบุญเลยไปทานข้าวกันเลย เอาเลยครับไปแล้วใครว่างก็มาถาม นี่เดี๋ยวคุยกับเขาเลย คุยกับเขาเลยเรามีหมอมาดูแลตัวเองได้ ค่อยๆเดินทยอยออกไปไปนั่งทานกันที่โรงบุญเลย ใครจะตักแล้วมาทานในนี้ด้วยก็ได้เอาเลยเขามีตั้งโต๊ะให้ ประชาสัมพันธ์เอา โฆษก
ขอเชิญพี่น้องไปรับประทานอาหารได้เลยนะครับ รับประทานเสร็จแล้ว จาน แก้วอยู่ด้านซ้ายมือนะครับล้างด้านซ้ายมือ บอกไว้ก่อนเดี๋ยวลืม ตักทานได้เลยครับตักทานได้เลย